สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมโยชูวาบทที่เก้า ข้อสาม ถึงข้อหกค่ะ เมื่อชาวกิเบโอนได้ยินข่าวการซึ่งโยชูวากระทำแก่เมืองเยริโคและเมืองไอ ฝ่ายเขาจึงทำอย่างฉลาด ทำเป็นทูตเอากระสอบขาดขาดบรรทุกบนลาของเขา กับถุงหนังที่เก่าขาดและปะไว้ บรรจุเหล้าองุ่น สวมรองเท้าเก่าและปะไว้ และสวมเสื้อผ้าเก่า ส่วนเสบียงอาหารก็แห้งมีราขึ้น เขาเดินทางมาหาโยชูวาที่ค่ายณเมืองกิลกาล กล่าวแก่ท่านและคนอิสราเอลว่า พวกข้าพเจ้ามาจากประเทศที่ห่างไกล ขอทำพันธสัญญากับพวกข้าพเจ้าเถิด พระคัมภีร์ที่ยกมานี้ เรามองเห็นการเตรียมพร้อมในการโกหกของคนกิเบโอนเพื่อหลอกโยชูวาหรือไม่ ชาวกิเบโอนวางแผนและจัดเตรียมสิ่งสารพัดเพื่อหลอกลวงคนอิสราเอลให้เชื่อว่าเดินทางมาจากแดนไกลเพื่อทำพันธสัญญากับคนอิสราเอล เขาสร้างหลักฐานเท็จมากมาย ทั้งเสื้อผ้าเก่าขาด รองเท้าเก่าปะขาด ตลอดจนอาหารที่มีราขึ้น นับเป็นสุดยอดแห่งการลงทุนเพื่อการหลอกลวง พระคัมภีร์เปิดเผยว่าคนกิเบโอนตกใจกลัวกับข่าวที่อิสราเอลกระทำต่อเยริโคและเมืองไอ จึงต้องวางแผนมาหลอกให้ทำพันธสัญญาเป็นมิตรกับอิสราเอลเพื่อเอาตัวรอด เราคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามพระทัยพระเจ้าหรือไม่ หากเราเป็นชาวกิเบโอนที่เกรงกลัวหวาดวิตกต่อพระเจ้าแห่งอิสราเอล เราจะดิ้นรนเอาตัวรอดด้วยวิธีการเช่นนี้หรือไม่ ผ่านกระบวนการเสแสร้งหลอกลวงเพื่อให้พ้นภัยเช่นนี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าชีวิตคริสเตียนของเราแต่ละคนไม่มีความจำเป็นต้องวางแผนลงทุนหลอกลวงเช่นคนกิเบโอนตามที่ปรากฏในพระคัมภีร์ เมื่อเราได้เห็นได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จากสถานการณ์ต่างๆ เราสมควรเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตนเชื่อฟังและยำเกรงพระองค์ด้วยวิธีการที่ถูกต้องจึงจะสมควรกว่าจริงหรือไม่ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน